บ้านพนังแล้วพันทีเรียบร้อยเนาะขอประตูบ้านพนังแล้วแล้วเนาะคาซีได้ไปหาหานน่งลาเนาะเพราะว่า มาจะมัมกะอ่าเพิ่นว่ามีเงินเนาะมาจะมัมกะเลยว่าสิให้ค่ายายุค่ายาอันชาวลาให้ลูกเพิ่นเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาบ่าจะมัมก,กับ่ได้ไปคอยไปเยี่ยมเพิ่นเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาชาวลาเพิ่อนขยอยบ่าวจะมัมเนาะคอยอยู่คอพินให้บ่าวจะมัมจนได้เงิน YouTube เนาะบ่าวจะมัมก,กะแบ่งป,ปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะโดยเขาไปหาว่าชาวลาไปเลยเนาะโอเคเนาะ มาหอนเงือนนองหลายเนาะมาหูหเป็นเหตุอย่างแต่สิมันเยี่ยมยามลูกสาวเ็นน้ำเนาะ้าต้มหมกหงนะพันยังคืออ้วนตกป,ปุกอยู่เนาะฮะเนาะหงน้นองหลาเป็นคือมันแน่นตึกอยู่เนาะคือคนเลยอือ งามรีมง you know. right. hmm. hmm. ูสบายดีลูกสบายดีอืมเหตุหยังนันน่ะเบิ่งหน้าคือบ่สบายลูกอ๋อเป็นไืมสบายสบายดีซะละเออทำความสะอาดบ้านอืมออืมก็ได้ มาเห็ดประตูประนางกระแวมาทาอาการลูกเจ้าเลยเป็นอะไรไอ้กระบไดไปเยี่ยมอยู่ห้องหมอเลยเออโอ้ยไทยลอยอะไะมันหายตลอดมันโอ้ยมยงอไผ่าตัดกอืมมันเริ่มใหญ่เห็นบะเหมี่ยแล้วผ้าในคอ้ไปกินเลื้ดอืมผ้าแล้วก็ไข่เลยกันพา มันยันเมิดลายนะแล้วราบเนงแล้วได้ประตูมิเตรอถ่าเก็บซีหน่อยหนึ่งก็แล้วอใครแน่แล้วเนาะเอ้ก็บอได้ไปเยี่ยมเลยออยู่เพื่อนบรได้ไปทางไดอืออ๋อ ถ้าไปซักยาอยู่อ่าคลินิกซักแม่คะกันยังบ่ได้ฮะก็ต้องให้เงินไปเซฟออนแบบบดซื่นบดใสเนาะเอาไปดได้คือเออเจ็บคอเด็กหน่อยกินน้ำโอนห่างไอคือกันเปลี่ยนยาเลยหลุดเลยเปลี่ยนยาเลยไปซื้อยูนห่ายาายาจ้างไห้จะได้เปลี่ยนใหม่ก็ซื้อใหม่อีกนะฮะอ๋อเพราะว่ามันบดซื้อคนละใครคือสองสามร้อ โอ้บรรลูกเจ้าอยู่เงินลังได้ส่ะออยเง้นไม่เท่าก็ไม่อยู่น้ีเวัาเรียเป็นลมเลยเออดี่นกูได้มาจากหงอที่มาเสียภาคคนปุ้ยานาุโอ้มืดหลายเติบไป้นอสราเนาะแพงไหนคันพาดบอบมอเพิ่นมอให้ท่าอยู่แล้วพอหมออยู่ลาว เพิ่นโมห้เบิ่งเพิ่นโมห้เข้าไปถ่ายอีกแม่นพอแมนเวลาห้าใจใครยุ่งง่ายเพิ่นก็บ่ถ่ายแมนบ่ให้เฮาให้คนเห็นอีกแม่นเพี้ยนเป็นทีละคนเพิ่นโมห้เห็นเพราะว่า <Man. S 2> มันเป็นของภายในแมนเพิ่น <Man. S 2> ในงานผิวเพิ่นเฮ็ดอยู่เพิ่นโมห้เบิ่งเคื่อนอ้ายบ่ <Man. S 2> าวจะมั่ผ่าตัดเพิ่นกันยังโมห้เบิง่งค <Man. S 2> ันโรงพยาบาลอยู่ไทยแหละเพิ่นให้เบิง่งแมนคันโรงพยาบาลอยู่ลาวแล้วบ่ได้ บางอันงาเบิงบอันตอันใดโตบหเบิเลยแมนมาพากันดื่อนะลูกกินข่าวกํายังนี่เที่ยงอะได้นเด็กกินอะไนกินกับพะไรเด็เออเอาเอาผลปลาขาเนี้อมาอืมต้มมาม่าอืมมาม่าเราเสียงหายวานอ่อเด็กมาหุงเอาไปต้มไหมมงหุงกะปลาไห้มันชุกใช่ยากินต้มมันชุบ เอา้ออ้านไีบ้าเออมวานนกันนี่มันต้นธนาคาเลยเออกะสอบนี่มนหมวานนนีแน่เอาแบบเาฝาไปหดบุญน้ำพตาะนเจ้าทางร้านมีจัง <มา S 1> ังมีไงก็ักงกเอาต้มฟักนีก่เอาไว้ต้มเชน่นั่นนี่และเดพขอขวน เนีผุนเนาะพอได้กินอยู่ข้าสูงอะไรเนาะสูงเลยมีฮาตันเยวานอืมพริตหยเตลกระสอด้ยและอาตันนี้ใช้้มา่้านเขาเออผอ้สูงแห่งดกเนาะอืมเป็นาอาต้ออาบ่เได้แหละเชาไร บู๊หูเพิ่นเห็ดเมื่อนี้เช้าแรกใหญ่ก็เห็ดกินนีเขาเพิ่นจะมีของกินอยู่มื่อนาพูดและมื่อนาคันว่าอันนี้มันใหญ่เลยแม้วัยกินซุปกันนี่ปลาจักพันอย่างเนาะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยบู๊หูพูดแต่ว่านาได้ไหมนาเนาะเปลือกนาเ่าเปลือกบะไรนาทั้งนึงในเปลือกนาอืมนักมันเป็นแบบว่าเนี่ยนาฮะนาโอ้จะกุนนอกเป็นเนื้อเติร์ดปุ๊กสำหรับเฉลี ปลูกเมดคุณแม่เรามันเกืิดหิมแล้วเขาก็เลยเอามาเนี่ยเขาก็เลยเก็บมาปลูกมาประมาณตื่นพ่อเราหาเราพ่อเลยเนี่ยเขาก็เลยเอามานี่ปลูกกับพ่อได้กินเนี่ยว่ากระหม่ครัวก็มีนี่แต่เมื่อข้าวปลูกกำลังน้ำลังขึ้นเลยแมนมันก็ขึ้นแล้วอยู่ทางในเนี่ยกระหม่ครัวให้บ้านคือเมื่อทั่วให้ได้มันลายๆนี่ ชามาดิ้นเด่นจีดินี่นอนี่แม่เลยมาคั่วไห้ได้เลยเสียบได้คันตำกินกับตีงปลาเอาไว้เห็นมันแก่ไว้เห็ดเนี่ยปลูกอีกเดือนหนึ่งเดือนสองคนกะตกเลยสาวเกษาเห็ดยังมึงดูตกฝนตกกับแข่งนะสบายดีสาวเกษาศ เสียหน่ะจนแปนเลยบัดนี้มักบวบเจ้าโอ้แนวใหญ่ดีเนาะอือว่าเห็ดแนวอือฝนตกกับบอยู่แล้วล่ะเห็ดไปเนาะเงินะเลกกันหน่อยบดเผาทานแล้วบอ

ือลกได้ับ,บาตกกินยา,า,ายังใส่ไหมให้เห็นเออแพ้ได้คันกินลายกันได้บ่เด้่เรากินจรงแบบแพ้มาคลายลังเไหมแพ้มาคลายหลังนะอีอกอย่างกินลายอย่าแพ้ยาแบบยามันจะแห้งนะนะแมนมันดื้อยาเลยป่ะเนี่ยนะคือผุดเถาวันน่ายแหละมันเป็นโรคไช่เมือเ่อแหละผู้เฒ่าเป็นเด็กน้อยแหละเป็นเด็กน้อยเลยเด้อนี่บุหูยังเก้าสิบปีเลยใช่แมนอย่า,ยาลินตาคนล,ลูก เออ,อลูกชาวเจ้าหันอยู่พุ่นเนาะอยู่กับแม่นอนกันน,นอนอนะ่ะนอนอยู่พี่เจ้านะเออคนนั้น,นก่าง่ายกับแม่ทาวเลียงตั้งแต่เกิดเม่ได้ทนึงเข้ามาปา้าไปไทยเออแล้วก็มีแต่พันยืนแม่ามก็เลยไมได้แม่ทาวมาแม่เลยเกินแม่เลยเนาะแม่นี่ยังมาจาก กกมัาานมกกบทที่ได้พญ,ญ่าดันแบบว่าใช่ติ่งมันมาเกิดกับคนตุย้ยเห็นบ่อนลูกโลก,กับเป็นนี่ลูกไอตุกกะฮะกระพาตัดนเมื่อกี้นี่คือกันตุย้ย,มย,ยแมนแมนมันแบบว่ามันเผาผานก่วคนถั่วไปคนอ้วนน่ะ มันเลยเห็ดหาแบบว่าแพ้แบบว่าเวลาที่เขาผ่านอะไรทำอาหานแบบเขาบอกพี่ทีพี่ทนนันรีกับหมดได้จนแ,แตกทอ,อดเลยเออแบบว่าใช่ติง<อ>่งแตกก็บ่จึงไปอันไปคนองอมแบบมันเจ็บแห้งนะเพราะ<อ>มันจะให้งดงดหลัแล้วเพิ่งจะเตรียมผ่านเพราะของผ่านละไ<อ>มันจะเขาผ่านให้มันจะต<อ>แตกมันาบานอยู่างอื้เพิ่งไปขวนล่างอย่างเนี้ยพอคือมันแตกก่อนนะนะ เพื่อนต้องในขั้ขวล่างเพื่อนแต่ว่าตอนที่ว่าเอาออกมาจะ้องอันแล้บ่มีน้าเปียได้บ่มีน้าเที่ยวมาจากห้องอันนี้เลยแล้วบ่มีเที่ยวโชคดีสแสดงว่ามันยังบ่ทันแตกบ่มันแตกแล้วแต่ว่า<น>ตอนที่ว่าเพป็นเจ้าหูให้แล้วนะเที่ยวออโอ้ยที่ว่า,ามันมันเปลี่ยนยังอกนะม<อ>ันบ่อกมันบอกบอะไรเป็นจะาอ้อปนิดในช้องมือเป็นช้อนลอยโดยเปิดจอให้เมื่อเฮือนว่าเมื่อหักอยู่ชุกช่าว่างนี่ก็เป็นพัชชุกชาเรื่องล่างแพอยังา <โอ S 2> <อ>งไรเออ ม,ม,ม,มันเงินบอ่ามันม,มีน้ำไหลออกมาแจ้งมันจะออกดนแล้วนะเอออันนั้นลูกทั้งขางเงินนะเพิ่นบบอกเพิ่นเจ็บเพิ่นย่านหมอหมมออ,หมอะห,นหนันบบอกได้เจ็บตอนแรกก็จุกท้องแล้วจะเป็นยังมือเนี่ยมะลินมะลินเนี่ยมันลูกน้องน้องโลนใครเฟือนะไม่ไพิ่ลก็จับวันนี้เอาจะเป็นยังจะเป็นใส่ติ่งบอกไม่ไดเพราะบบปากจนวมดเท้าว่าเป็นนักกะลีใครแต่ว่ารอดได้ คันว่ามันแตกเน่ะมันมันลามเนอะอันคือว่าอันตรายแสตงนี่ค่ะเมยลูกเขาคือกันบบนีมบอกเขาบอกเจ็บท้องเขาเจ็บท้องมีแต่บอกเจ็บท้องประจำเดือนอืมไ่ยอมบอกแบบย่านิไล่นะบอกเมย์บอกพ่อก็มือหนักนะกันเลยที่ว่าแค่เป็นน้องนอเนาะมันบวนะมมันบักไงนะเขาทำอะทำหม้อบ้านเนาะเขาทำอะเป็นยายลูกจะขยาเลย,าย ไข่เนี่ยมีแต่ไ oh, ข่เน yeah, so ี่ยโอ้บได้ได้ตัวเพิ่นบได้เพาะเราว่านี่แหละเจ้าไข่ในนี้บ่กเพรมันจะย่านเป็นพาตัดใหม่บ่ย่านเป็นไงขีดใหม่บ่เขาอ่ะถ้าว่าเป็นจะได้กระบอกได้รวยบ่เป็นสิว่าย่านถือเบาบได้ดแปนว่าบ่ไข่ในไข่ในบัดแล้วบัดมือเนี่ยเพราะว่าใส่ยาอะไรอะไรก็ไปกวดเบิ่งกำมาเดมือหนึ่งเพราะว่าไข่ขึ้นทั้งอย่างนั้นมันแบบว่าผิดเลยแม่นเลยยาบ่ถึง เราใช้ต่อไปก็ได้อยู่แต่มันแพงครับมันแพงเออว่าใช้เงินยังกับเงินแะไรมันแพงเอาปัญหาชากินขำกันยังสิบก่าุ้มเนาะชาวลาเอาก็ใส่ยาดูเต็าเ่าใส่ประมาณอีกสามสิบมือเข่องข่อไปเนี่ยมันดีหน่อยยุดไทยนะก็เลยมามีเหตุการณ์ขัดข้องนี่ว่าเอ่องอามองเห็ดมาถึงโทรถามมาโอ้พอดีถือช่วงเวียกตอนนั้นกรเห็ดประตูนี่แหละ มันแตกหนุ่มเลยนะแตกหน้ามันเล็นหนวกเลยนะเออเออเฮ้ยฮาละวะอ๋อมันกำลังมันกำลังนอนอยู่แบบนี้เนาะไกลแจ้งเลยเพระว่ามันแบบว่ามันชื้นอาการน้ำชืมคือเลยนะฮาละหลว่าพาพี่บปพาพี่ไปกอยู่พอดีเต็มเตียงเลยอืมเขาเลื่อนอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหแต่ว่าเพิ่นก็เพิ่นเพิ่นโตไวอยู่มันติยงมันยังอืมดีเลย จะหว่างป้ญญพ่อหัวไปแล้วนะปัานทาบาได้หรือเล่แตมอท้าบาเราสองโมตอนแรกเขาคิดว่ามันออกท้งหูมันปริมาณทั้งหูได้ประมาณแบบนี้แห่ฉี่โดยเนี่ความยาวสักนิดอ๋อตเย็บไหม่นเอาแ่นเอา่ายัดเขาผ่าครั้งหนึ่งยังเป็นหูอีกคร้งหนึ่งอีกโอนยนั่นกัไข่เนี่ยเบลี่ต่ยังออกมนจะมีแห้งเนาะ โดยเราจะมั่นกับเพราะว่าจะมาสวยขายยาลูกชาวลาเนาะสามแสนขีดเนาะให้ชาวลาเอาไปซื้อยซื้ยาให้ลูกซื้อยังกะสุดแลแต่เพิ่นเนาะชาวลาเนาะสามแสนเนาะเพราะว่าบ่อไอ้กับบ่อไปเยี่ยมเลยตั้งแต่เขาของมอก็เลยโทรถามเอาแม่เงินบ่าวมำเองเพราะว่า เขาบอกวับเจมาเ่อนช่วย้างนี้แหลก็ช่อยโดยเาีมีนงสุดภาพแขงปัจไข่เยบเรียนทำไรมาเทาเ้โดยสาธุเอาสวงเศ้าไว้โดยงานมี้า็จะบอกกันได้ได้เอาไปเห็ดน้ำข้าววางลูกจะสวงเช้าก่อนถามีงานก็เอาไปน้ำกับใจ

กะเพิ่งกันนั่นแหละชาวลาเขาไม่ได้ชาวลากะแงคอพินไห้ก็บม่ได้เงินเนาะเอากระเพิ่งค่ากันนะใช้กันแบบนี้แหละเพิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะ่อแม่พี่น้อง <ไป S 1> มี <ไป S 1> เวียกเหตุงานทำกะเขาไปห้องนอเนาะจะว่าพินยังหมดทันมาเขามาเครียดกันเลยหล่ะเจเครียดเลยเครียดเลยยันคอพินนะโดยเครียดได้มันแบบมันมันจะถือว่าเป็นเรื่องนในหญ่เลยมือหนะไอ้ก็เลยมืดทนทางเนาะก็เลยว่า อ้ายก็น,นับเืออาจ,จารย์หนึ่งที่ว่าอ้ายเคยนับถือก็เลยใต้ทูกเอินหาเพิ่นได้ว่าคอยพินมาคอยได้เงินยูทูบแล้วก็ัโทรหาน้องหล่าเป็นคนแรกเลยล <c oughs> ได้เอื้อยเอือยเพื่นโทรมาเนาะโทรหาเจ้าบ่หับเอื่อยดุย <c oughs> อืมก็เลยโอ้ดีใจเลยเช่าหล่าไอ้ว่าได้พินนะดีใจคเ <c oughs> ดือนนี้กับคนที่ชาวปายก็ได้อีกครับพอสชีเลี่ยงกบเลี่ยงยังเด้เลี่ยงกบเลี่ยงปลา พอจีกออ่างเอาเมื่อวานนี่ไก่เสียตัวหนึ่งเชื่อน้ำเมเา่าไก่ไก่ตีนะอ่ะเด้ออ่ให้สวงให้เศร้าให้ลูกสวงให้เศร้าแหละกะให้ลูกเศร้าไว้แหละกะไปเวียงนำกันคือเก่าโดยโดยโอเคเนาะมาฮ้อนนี่บาจะมั่งกะขอบุญขอบคุณเนาะ เอฟซีมัจฉุกุลสุสคนตุงป่าเอาอาเทียเกียรติติดตามบาจมั่มบางคลิปบ,บาจมัม่มจาต้นจนจบเลยบทความโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้บาจมั่มเห็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พอ่อแม่พี่น้องนะครับไปชมก็ขอให้พ่อแม่เอฟซีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะรวยรวยเฮงๆปังๆเนาะมาฮอนนี่บาจมัม่มก็สิขอโตกรับก่อนเนาะเพราะว่าฝนเริ่มมันตกแล้วเดือนอีกจหน่อยบาจมั่มก็ได้กรับก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพ,พี่น้องข,ขอกา่ความว่าสบายดีสบายดี